มากันครบๆแบบนี้ก็ดี จะได้เคลียร์ให้ทีเดียวไปเลยนะ ทำเป็นเก๊กเตะจุยนะพวกนายเนี่ย เหมือนเก่งอะ ดูสิใส่ชุดสลอเท่เลย ยังไงก็หล่อสู้ฉันไม่ได้หรอก
สามหาวสี่หาวไอ้เวน
ให้โหลดแอปข้าก็โหลดมาแล้วให้ตายเถอะลงทะเบียนข้าก็ลงเสร็จเรียบร้อยข้ายังช่วยเพื่อนลงทะเบียนไปอีกตั้งหลายคนเลยล่ะนะรู้ไหมว่ามันทำยากขนาดไหนไอ้แอปแล้วก็ให้ลงทะเบียนของเจ้าเนี่ยมันบ้าบอสิ้นดีเลยล่ะ แล้วตอนนี้ เจ้ายังมาบอกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้มันโดนเด้งไปแล้วงั้นเหรอ บัดซบเหลือเกิน พวกเจ้าพูดมาแบบนี้มันโง่สิ้นดีจะมาหลอกกันหรือยังไงวะ ข้าต้องเอาเงินไปซื้อกล้วยให้น้องๆซะด้วยสิอยากไปร้านนวดดีๆก็ไม่ได้ไปให้ตายเถอะ ปวดหัวสิ้นดีเงินหมื่นข้าอยู่ไหนสามหาวซะเหลือเกินไอ้หนุ่ม พ่อมันดังยังเฉียนน้องเต๋พ่อเฮ้ยมันจะปล่อยให้มันหลุดลอยไปได้นะพ่อเฮ้ยจัดการมันเลยพ่อเฮ้ยผมไม่จัดการมันเองดีกว่าเฮ้ย พ่อไอ้ลิงเวนเฮ้ยมึงตายแนวเนี่ย ฮะไอ้หมาเวนทำเป็นห้าวแล้วแก เฮ้ยอยากโดนฟาดไหมวะเฮ้ยฉันยิ่งหงุดหงิดอยู่ด้วยนะไม่ได้ไปนวดมาหลายวันไอ้เวนเอ้ย
เจ้าหมาโง่หยุดบัดเดี๋ยวนี้ รู้ไหมเจ้าลิงนี่มันไม่ธรรมดาไอ้เจ้าบ้าเนี่ยมันดังในโซเชียลเลยนะมันรู้จักพี่หน่วงและช่องดังมากมายนะ เราลงมือก่อนเราจะเป็นฝ่ายผิด เรามีเง็กเซียนฮ่องเต้คนใหม่แล้วช่วงนี้ก็เนียนๆไปก่อนเดี๋ยวมันก็ลืมกันไปเองล่ะ <laughs> เจ้าน่ะจะมาเรียกร้องอะไรตอนนี้หืม <laughs> ข้าบอกไปแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้คนเก่ามันโดนเด้งไปแล้วมันไม่มีสิทธิ์อีกต่อไปแล้วเว้ยความฝันของเจ้าที่จะไปซื้อกล้วยให้น้องๆหรือว่าไปร้านนวดมันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วเพราะมันไม่ได้เงินแล้วล่ะ หมดหวังแล้วล่ะแกนะไปหาทำงานทำการจะดีกว่านะหรือข้ามีอีกทางเลือกหนึ่งให้เจ้าถ้าเจ้าทำเป็นลืมเรื่องนี้ไปซะวันเสาร์นี้ร้านนวดที่รัชดามีโปรเด็ดไปร้านนวดกับพวกข้าไหมล่ะ <laughs> ร้านดีนะเว้ยและถ้าหากเจ้าชอบแบบลิงลิงแล้วก็ร้านนี้มีครบจบในครั้งเดียว แต่ถ้าเจ้าไม่รับข้อเสนอของข้าเจ้าล่ะก็ต้องกลับไปสาวแหนอยู่ที่เขาหัวกดซันของเจ้านั่นแหละเจ้าลิงโง่ <laughs> จะรับไหมล่ะ
<laughs> ใจข้ารถตัวไปเที่ยวกับพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกเวน พวกเจ้าไม่รู้หรือยังไงว่าเมียข้าน่ะมีสายอยู่แถวรัชดาไอ้โง่เอ้ยข้าไปแถวนั้นไม่ได้หรอกนะไอ้เวนและที่สำคัญข้าไปเที่ยวกับพวกเจ้าไม่ได้หรอกอย่างแรกเลยข้าต้องจ่ายเองเฮ้ยอย่างที่สองข้าต้องเลี้ยงเจ้าอีกไอ้พวกเวนเงินหมื่นข้าก็ไม่ได้แล้วทำไมข้าต้องเลี้ยงพวกเจ้าด้วยวะไอ้โง่ฮะ
เจ้าเข้าใจผิดแล้วข้าต่างหากที่เป็นคนเลี้ยงเจ้าลิงจ๋อเอ้ย
จริงเหรอวะเอ้ยงั้นไปก็ไปแม่งเอ้ยแล้วก็ไปพูดตั้งแต่ทีแรก